หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิม ทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการ พูดถึงนักเตะตำนานแจกฟรีนะครับทุกคนหรือว่า Big Time แจกฟรีนั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการยืนยันมาแล้วทั้ง เก้า คนนะครับทุกคนแล้วก็มีการคาดการณ์เพิ่มเติมอีก สาม คนนะครับว่าการแจกฟรีทั้งหมด สิบสอง ตำนาน สิบสอง Big Time นะครับจะมีใครกันบ้าง และเป็นตำนานรูปแบบไหนกันบ้าง มีวิธีการรับอย่างไรกันบ้าง เราทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็คือเป็นการพูดถึงนักเตะตำนาน Big Time แจกฟรีทั้งหมดนะครับในการฉลอง สามสิบ ปีนะครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงกันไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกก็คือเหมือนเดิมนะครับ เข้าเกมมาก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ login bonus นะครับก็รับไปเป็นเงิน จี พี แล้วก็ eFootball Coin นะครับรวมไปถึงนี่ครับทุกคน Nostalgia Campaign นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงไอเทม Change Deal จากการล็อกอินเข้าเกมนะครับก็มาทำการกดรับของฟรีในส่วนของซองจดหมายให้ครบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน จากนั้นนะครับเรามาดูกันที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็อย่างที่ทราบนะครับว่าคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึง Big Time แจกฟรีนะครับทุกคน ก็เราเลื่อนมาเลยนะครับ เราก็จะเจอกับตรงนี้ครับทุกคนเป็น Big Time ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับหรือว่า สามสิบ ปี Anniversary นะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่กันไปทีละสเต็ปตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือตอนอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนตัวเกมมีการเปิดเผยมาตำนานทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับก็คือเป็นทางฝั่งของโรนัลดินโญ่นะครับแบ็คแฮมและแฟรงค์ไรการ์ดนะครับทุกคน ซึ่งเปิดเผยมาครั้งแรกแค่ สาม คนนี้นะครับแต่ว่ามีการระบุมาด้านล่างนะครับว่าเป็นเพียงแค่ สาม คนใน สิบสอง คนนะครับทุกคนก็คือมีการระบุมานะครับว่าจะมีการแจกฟรีทั้งหมดนะครับเป็น สิบสอง Big Time ด้วยกันนะครับสำหรับสัปดาห์แรกคือมีการประกาศมา สาม คนนะครับมีโรนัลดินโญ่เบคแฮมและไรการ์ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็มีการประกาศเพิ่มเติมมาอีก สอง คนนะครับทุกคนก็คือเป็นนักเตะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับทุกคนมีรุดฟานิสเตอรอยและก็เดียโก้ฟอร์ลันนะครับ ก็ตอนแรกมีอยู่สามนะครับทุกคนเพิ่มเติมมาอีก สอง เป็น ห้า นะครับก็คือมีมาประมาณนี้นะครับมีโรนัลดินโญ่นะครับทุกคนเบคแฮมไรการ์ดฟานิสเตอรอยและก็เดียโก้ฟอร์ลันนะครับอันนี้คือการประกาศเพิ่มเติมครั้งแรกนะครับทุกคนและจากนั้นนะครับมีการประกาศเพิ่มเติมครั้งที่สองนะครับทุกคนก็คือมีการระบุมาอีก สอง คนนะครับเป็นตำนานจากเรอัลมาดริดนะครับก็คือเป็นราอูลกอนซาเลสและก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับอันนี้ก็คือ มารวมกับของเดิม ห้า เมื่อกี้นะครับเป็น เจ็ด นะครับทุกคนก็คือมีไล่เรียงอีกทีแล้วกันนะครับปินารินโยเดวิดเบคแฮมคนไร้กาดรูฟนิตรอยเดโกฟารันและก็เพิ่มเติม สอง คนเป็นราอูลกอนซาเลสและโรเบโตคาร์ลอสจากเรอัลมาดริดนะครับ และเพิ่มเติมครั้งที่ สาม นะครับทุกคนเป็นตำนานจากสิงห์บลูเชลซีนะครับมีโค้ชมาเกเลเล่ทุกคนแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็รวมของเดิมเมื่อกี้ เจ็ด คนนะครับเป็น เก้า คนแล้วนะครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับปัจจุบันนะครับผมที่ผมทำคลิปอยู่นะครับก็คือมีการเปิดเผยมา เก้า คนตามนี้เลยนะครับมีโรนัลดินโญ่นะครับเดวิดแบ็คแฮมครับทุกคนแฟรงค์ไรการ์ดนะครับผมมีรูฟานิตรอยเดียโก้ฟอร์ลันนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของราอูลกอนซาเรสนะครับ โรเบโตคาร์ลอสคนโค้ชมาเกเลเล่และก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอันนี้คือล่าสุดสดๆร้อนๆ official เลยนะครับทุกคนมีการประกาศมา เก้า คนนะครับก็จะเหลืออีก สาม คนด้วยกันนะครับที่ตัวเกมยังไม่เปิดเผยมานะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะทำการคาดการณ์คร่าวๆให้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็คืออย่างที่ทราบนะครับว่า เก้า คนเมื่อกี้นะครับจะเป็น Big Time ที่ไม่มี booster นะครับทุกคนย้ำนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเป็น Big Time ที่ไม่มี booster นะครับก็คืออันนี้เป็นนักเตะตำนาน Big Time นะครับทุกคนที่ไม่มี booster นะครับก็คือเข้าข่ายที่จะเข้ามาในเซตนั้นนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็ดูเอาเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าเป็นใครกันบ้างนะครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็มีบางส่วนนะครับทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็อีกบางส่วนนะครับผมที่เข้าข่ายนะทุกคนหรือว่าอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในแพ็คนั้นด้วยนะครับทุกคนนี่ให้ดูเป็นภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็อยากให้ใครมาในสามคนที่เหลือกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำนานนะครับทุกคนรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับเพราะมันเป็น Big Time นะครับทุกคนไม่ใช่ Legend อะไรต่างๆนะครับก็รอใครกันอยู่บ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับตัวที่เด่นๆเลยก็คือน่าจะเป็นเนี่ยทุกคนพวกทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นคเลียน เปเป้นะครับทุกคนนี้ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเดโก้มาราโดน่านะครับมีเวลลี่สไนเดอร์นะครับอาปโลดีบาร่าครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพวก Big Time ที่ไม่มี booster ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีอาริวันโดฟาบิโอคันนาวาโรนะครับอันนี้ก็คือเป็นอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเป็น Big Time ที่ไม่มี booster นะครับและพวกที่ผมขึ้นภาพให้อยู่ทั้งหมดนี้นะครับทุกคนก็คือไม่มี booster ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็อยากให้ตำนานคนไหนมากันบ้างหรือว่ารอใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวนะครับทุกคนคิดว่านะครับน่าจะเป็น สองสโมสรที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในสามคนนี้นะครับอาจจะเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาและก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับทุกคนอันนี้คือความคิดส่วนตัวที่หาข้อมูลคร่าวๆมานะครับทุกคนก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมาตรงตามนี้หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นตัวใหม่ๆตัวทีมชาตินะผมอย่างที่ไล่เรียงไปเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการยืนยันเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นการคาดการณ์บางส่วนเท่านั้นนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับสำหรับใครหลายคนที่งงนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะได้เปิดตำนานฟรีตรงนี้นะครับทุกคนก็คือเรามาเคลียร์อีเวนต์ตรงนี้ครับทุกคน เป็นแคมเปญ Objective นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ต้องไปเคลียร์เพื่อรอเปิดตำนานฟรีเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนก็เรามาเคลียร์ตรงนี้ให้ครบนะครับแล้วก็ เราเลื่อนมาดูที่แพ็คนะครับมันมีการระบุอยู่นะครับว่าเราตุนไอเทม Change Deal นะครับไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนก็คือเลื่อนมาตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะไปเจอกับแพ็คแจกฟรีตรงนี้นะครับแล้วก็ มันจะไม่ยังไม่มีปุ่มเปิดนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะเริ่มเปิดวันที่สิบนะครับแต่ว่าด้านบนนะครับมันจะมีเลขระบุอยู่นะครับว่าเรามีไอเทม Change Deal มากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนหรือว่าอ่ามีตุนไว้เยอะแค่ไหนนะครับทุกคนนี้ก็ไปเช็คกันได้เลยนะครับแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอยู่เท่าไหร่กันบ้างนะครับอันนี้ในภาพคือผมมีแค่หกครั้งเท่านั้นเองครับทุกคนทุกคนที่ดูอยู่นะครับก็มีเท่าไหร่กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่มีน้อยๆเหมือนผมนะครับก็รีบไปเคลียร์อีเวนต์ตามที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนมาตุนไว้ก่อนนะครับและเมื่อถึงวันที่สิบนะครับเราก็จะได้เปิดตำนานฟรีนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่ารอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีไอเทม Change Deal นะครับตุนไว้เท่าไหร่กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่าอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างก็จะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลยเพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกมมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีบอกเลยรีวิวโคตรแน่นไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์มรายละเอียดตามนี้เลยใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.